มึงว่าเราจบจากโรงเรียนนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมวะ
เรายังเป็นเพื่อนกันตลอดไป
สัญญานะว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
สัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไป
คงเหลือเวลาบอกลาไม่นานสักเท่าไหร ปิดฉากลงแล้วละครของหัวใจ เหตุผลใดๆอะไรไม่มีให้เข้าใจ เธอเปลี่ยนไปแล้วฉันคงต้องปล่อยให้เธอไป พรุ่งนี้คงไม่มีเธอ อีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว
បងស្រណងគ្រាមុនតែលូនទៅ ចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលឲ្យអស់មិនខ្វះទេស្រីបលិចនៃជុំស្មោះចាត់ទុកពីមុនគឺជាគ្រោះដែលត្រូវសង
แต่ยังมีสิ่งเดียวที่ตัวฉันกล้าบอกไว้คือความรักที่มีให้เธอมันไม่เคยแบ่งให้ใคร
You know I do it for the ladies ถึงไม่ชาเพลงฮิตเพราะเธอแพ้ chaotic ถึงไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็ I ain't worried about it แต่เสียงเวลาเธอบอกก็อยู่เราห่างกันถึงไม่ฉันเป็นอิลสเล็กแต่งี่เง่าเป็นบางวันเช้าฉัน
มีแต่เธอคนเดียวหมดเลยทั้งหัวใจแม้มีคนสวยเข้ามากี่คน
งานของยงนี้
ไม่มีเวลาว่าง
ฝากรักไว้ที่ปลายทางเราเที่ยวเท่าไรไม่ค่อยนะ
ค่อยนะยิ่งเท่าไรก็ค่อยนะ
ที่รักหรือที่หลอก
และแค่มาหลอกก็หลอกให้ฝัน
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นสี่ได้เวลาจีหอย
แต่ว่าแผลในใจนั้นมันยังคงไม่หายให้เขาทำร้ายฉัน
ยอมไม่ได้เพื่อใจเอาไว้ก่อน ฉันก็ยอมไม่ว่าจะเจ็บสักแค่ไหน
คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำ ถึงนานจะช้า อยู่ ที่เก่า ลงตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงา
ฉันจะเป็นสายลมคอยพัดพาฤดูกาลเปลี่ยนหมุนไป สู่ใจที่อ้างว้างจะมอบหัวใจเพื่อให้เธอเป็นฤดูใหม่ ลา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 
เรื่องราวแห่งความรัก ครั้งหนึ่ง ที่เปลี่ยนด้วยรอยยิ้มและมีน้ำตาให้กับมัน หากเปรียบดังดวงดาวคงสวยงามประดับประดาด้วยเรื่องราวที่คิดถึง หากเปรียบดังฤดู กาลที่เหงาใจ เธอคือลมที่ฉันคิดถึงในหน้าร้อนไออุ่นในทุกคราวที่ฉันเคยได้ฟ้องคอในวันที่ฝนพรำนั้นทำให้ฉันเปียกปอน
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันคือมึงจดจำอะไรไม่ได้เลย
สุดท้ายแล้วเราจะลืมทุกสิ่ง สุดท้ายแล้วเราจะทิ้งทุกอย่าง กลิ่นหอมของความทรงจำสลายเป็นสีเจือจาง แค่เพียงไม่นานทุกลมพัดลอยผ่านไป
สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .หก และม .สาม ที่จบการศึกษา ในปีการศึกษานี้นะครับ ของโรงเรียนบ้านท่าเสด็จนะก็วันนี้จะมา พูดแสดงความยินดี นะครับที่พวกเราทุกคนจบ ก็รู้สึกดีใจด้วย นะ ดีใจด้วยจริงๆนะครับ ก็ครูก็ไม่ได้ส่งพวกเราถึงฝั่ง ทั้งที่สอนกันมานะครับก็ย้ายมาก่อนแต่ก็วันนี้มา ในรูปแบบ คลิปวิดีโอแสดงความยินดีเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็ พวกเราก็จบแล้วก็ถือว่า ทำหน้าที่ของเรา ประสบความสำเร็จ นะครับ ประสบความสำเร็จแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับเราก็ต้องไปต่อไปเติบโตต่อนะครับ บางคนก็อาจจะไปเรียนต่อบางคนก็ไม่เรียนต่อ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร
ว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้น
สุดท้ายต้องจากกัน ฉันเองก็เข้าใจ แต่น้ำตาที่ไหล ก็เพราะยังคงรักเธอ โอ้